เราจะกลับไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ยังจำกันได้ไหมอธิบดีรัชดา
ยาวจริงๆ กรมอุทยานก็แล้วกันสั้นๆจะกลับไปที่กรมอุทยาน
กรมอุทยานค่ะ
คุณรัชดาสุริยกุลณอยุธยา
ค่ะ
เข้ามารับตำแหน่งอธิบดี ในช่วงต้นปี 2565 ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่เดือนกระเพื่อมกันทั้งกรม
ค่ะ แต่งตั้งโยกย้าย
แหลกละเอียดกันทั้งกรม
ค่ะ
คำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายออกได้ไม่เว้นแต่ละวันเบื้องหลังคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายที่ออกได้เกือบจะรายวันนั้น มันก็ตามมาด้วยเสียงคลหา
ค่ะ
ตามมาด้วยเสียงคลหา อยากจะอยู่ตำแหน่งเดิมจ่าย ก้อนแรกและรายเดือน
ค่ะ
อยากจะย้ายไปที่ดีๆจ่ายก้อนแรกและรายเดือน
จ่าย และรายเดือน
รายเดือนคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของงบประมาณที่หน่วยงานนั้นๆได้รับแน่
งบประมาณ ได้รับ แล้วก็ส่งเป็นรายเดือนมา
กระทั่งล่าสุด ข้าราชการกลุ่มหนึ่งทนไม่ไหว
ค่ะ
เกิดสู้มือขึ้นมา
ใช่ค่ะล่อซื้อ
ทักทีมกับชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
จัดการล่อซื้อเลย
เตรียมเงิน 98,000
98,000 ค่ะเกือบแสน
รวบรวมกันมา
ใช่ค่ะหน่วยไหนต้องจ่ายยังไงอะ
แล้วเอาไปล่อซื้อแล้วเอาไปล่อซื้อ
ค่ะ
แล้วเอาไปล่อซื้อ
แล้ววันที่เอาเงินไปจ่ายวันเดียวกัน
วันล่อซื้อ ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรก็แท็กทีมอยู่กับ เจ้าหน้าที่ปปช.
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.ซุ่มโป่ง
ใช่เพราะนัดแนะกันแล้วว่า9 โมง 9 โมง 10เข้าไปยังไงแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้าไปอย่างไรหลังจากจ่ายเงินไปแล้วเพราะเชื่อว่าเงินต้องวางอยู่บนห้องเพราะแบงค์เนี่ยซีล็อกก๊อปปี้หมดแล้วไง
เขาเลือก วันประชุมผู้บริหาร
ว
ประจำเดือนั
นส่ง
วันประชุมผู้บริหารประจำเดือนวันนั
เขาเรียกว่าวันส่ง้
นเป็นวันส่งวันส่วยแห่งชาติ
ใช่ วันส่งค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้โอนเงิน ให้นาย
ก็ถือเงินสด
วันนั้นมาประชุมกรมถือโอกาส
เอามาส่ง
หิ้วมาจ่ายด้วย
ใช่
ดังนั้น เป็นที่รู้กันในกรมวันนั้นห้องทำงานของอธิบดีเงินสดเยอะ
หลักฐานจะชัด
เขาเลือกลงมือวันนั้นเข้าไปค้นในห้องทำงานอธิบดีรัชดาก็เจอจริง
ต้องเจอสี่วันส่งอ่ะ
ๆก็เจอจริงๆ
ค่ะ
ก็เจอจริงๆตำรวจปปป.ก็สรุปสำนวนแล้วล่ะ สรุปสำนวนอธิบดีรัชดาแล้วล่ะวันนี้นัดจะไปส่งสำนวนให้กับปปช.ปปช.จะรับไปทำต่อเองหรือจะย้อนกลับ
ค่ะ ให้ตำรวจ
มอบอำนาจให้ตำรวจปปป.ทำต่อก็แล้วแต่ โอเคแต่อีกด้านหนึ่งทางฝั่งกรมอุทยาน
ค่ะเขาก็ดำเนินการจัดการ
เขาเริ่มทยอยคืนความชอบธรรมให้กับคนที่ถูกแต่งตั้งยกย้ายโดยไม่ชอบธรรม
สมัยอธิบดีรัชดานั่นแหละ
ถูก
และคนแรกที่ได้รับคืนความชอบธรรม
ตำแหน่งแรกที่เขาออกมาแล้วนะ
ค่ะ
รองอธิบดีรักษาการอธิบดีกรมอุทยานก็คือ
คุณรุ่งนภาพัฒนวิบูลย์ค่ะได้ลงนามในคำสั่ง
เซ็นคำสั่งคืนความชอบธรรมคำสั่งแรก
ค่ะ นี่แหละคำสั่งแรกคืนความชอบธรรมให้กับคุณประวัติศาสตร์จันเทพนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสบอ3ราชบุรีให้ไปทำหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานจำได้กันใช่ไหมคะ
อธิบายกันนิดนึงคุณประวัติศาสตร์เดิมเนี่ย
เขาอยู่
แกเป็นหัวหน้าอุทยานทับลาน
ค่ะ
อยู่ๆแกก็ถูกเด้งไปเป็น
ราชบุรีค่ะเป็นนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการพิเศษค่ะ
โอเค ในคำสั่งคืนความชอบธรรมคำสั่งแรกที่คุณรุ่งนภาเซ็นออกมา
ก็คืนตำแหน่งหัวหน้าอุทยาน
ก็คืนตำแหน่งหัวหน้าอุทยาน ทับลานให้แก่คุณประวัติศาสตร์ดังนั้นเราจะไปเปิดใจคุณประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะคุณประวัติศาสตร์จันเทพนะคะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประวัติศาสตร์ฮะ
ครับผมครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับครับดีใจไหมฮะ
เป็นคนแรกนะที่ได้คืนความชอบธรรมความเป็นธรรม
ก็ ถามว่าดีใจไหมก็มีอยู่บ้างครับแต่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าค่อยมีความ รู้สึกที่ได้ว่าทางผู้ใหญ่ในกรมผู้บริหารกรมเนี่ยได้ความสำคัญ นะฮะแล้วก็แต่เรื่องการที่จะต้องกลับไปปฏิบัติงานนะ
ค่ะ
ครับครับคุณประวัติศาสตร์ถูกเด้งออกจากหัวหน้าอุทยานทับลานเนี่ยเดือนไหนของปีที่แล้วครับ
เดือนมีนาคมฮะเดือนมีนาคมช่วงต้นเดือน
มีนาคม 65เหรอคะ
มีนา 65 เหรอฮะ
ครับปี65ใช่ครับ
หลังจากที่เข้ามา
รัชดาเข้ามาเป็นอธิบดีกุมภาใช่ไหมฮะ
กุมภา
ก็ช่วงก็น่าจะเป็นช่วงแรกๆของที่ท่านทิบดีได้เข้ามาบริหารงานครับ
รู้สึกคุณประวัติศาสตร์นี่จะได้รับเกียรตินะคุณประวัติศาสตร์จะได้รับเกียรตินะจะเป็นเหยื่อรายแรกๆของอธิบดีรัชดาเลยนะเนี่ย
โดนคนแรกล่ะ
จริงๆแล้วไอ้คำว่าเหยื่อเนี่ยผม ในฐานะข้าราชการเนี่ยเราไม่ยี่หระกับเรื่องนี้ครับเพราะว่า
โอเค
คือตัวผมเองเนี่ยทำมาทั่วประเทศละย้ายไปมาทั่วนะฮะไปเป็นหน้าอุทยานหัวหน้าเขตรักษาป่ามาเยอะเพียงแต่ว่า
โอเค
เรารู้สึกตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องได้รับการสนับสนุน
ครับ
การย้ายปกติฮะข้าราชการเนี่ยเพียงแต่ว่าพอบางครั้งมันจะอาจจะเป็นข้อผิดพลาดในการโยกย้ายไหมแล้วก็เราก็ได้เข้าไปเรียนให้เหตุผลท่านนะฮะแต่ว่า เราเชื่อว่าเหตุผลของเราเนี่ยมันใหญ่นะเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องขึ้นศาล
โอเค โอเค
ตั้ง300กว่าคดี นะฮะแล้วเราก็คิดว่า
โอเค
มันหนักหนามากสำหรับการที่จะต้อง รับผิดชอบในหน้าที่ตรงนี้นะฮะแต่พอไม่ได้รับการ
โอเค
ช่วยเหลืออะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันครับ
โอเคโอเคสรุปก็คือชีวิตข้าราชการมันต้องย้ายได้ก็เข้าใจกันอยู่แต่จะรับได้จะรับไม่ได้จะรับได้แค่ไหนมันอยู่ที่ที่มาของการย้ายถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็อยู่ที่เหตุผลนะฮะว่าเรา
อยู่ที่ที่มาของการย้าย
อืม
ทีนี้เมื่อเดือนมีนาคม 2565 เล่าให้ฟังสักนิดสิครับว่าที่ถูกย้ายออกจากหัวหน้าอุทยานทับลานเนี่ย มันมีที่มาอย่างไรครับถามนาทีนี้ต้องพูดกันตรงๆอยากรู้จริงๆ
เออ มันมีโดนอะไรมาก่อนยังไงแม้ตอนนั้นถึงโดนเด้งเลยเนี่ยอืม
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังไม่มีเหตุผลแอบแฝงอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีการเหมือนปรับทัพตอนแรกเข้าใจงั้นนะฮะว่าในเมื่อที่อื่นมีการโยกย้ายกันนะที่นี่อาจจะเป็นที่เอาไว้รองรับคนที่ถูกย้ายหรือเปล่านะฮะตอนนั้นที่ผมเข้าใจ
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่มี
โอ้ยตำแหน่งหัวหน้าอุทยานรับทับลานนี่เป็นที่รองรับคนที่ถูกย้ายเหรอฮะ
ก็ตอนนั้นคิดว่าอย่าง
หรือคน
ครับคิดว่าอย่างนั้น
อืม
ยังมองโลกในแง่ดีอยู่
เออ ก่อน
ก็จริงๆมันน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าอุทยานแห่งชาติทับลานมันเป็นอุทยานใหญ่ อันดับสอง
อ๋อคนต้องการเยอะใช่ไหมคนหมายปรองเยอะใช่ไหมคะ
อาจ จะไม่หมายปองครับ <laughs> มันใหญ่ก็จริงแต่ปัญหาเยอะมาก แล้ว
อ๋อ
คนถ้าอยู่ในวงการอุทยานจะรู้เลยว่าทับลานเนี่ยที่ ถ้าอยากอยู่แบบสบายนี่ไม่มีใครอยากมาอยู่หรอกนะฮะ
อ๋อค่ะ
จริงแล้วผมอยู่มาถึง6 ปีแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าณขณะปัจจุบันตอนขณะที่ผมถูกย้ายมันมีเรื่องสำคัญสุดๆนั่นก็คือเรื่องที่จะต้องเป็นประจานศาลถึง300 กว่าคดี
ครับ
นะฮะซึ่ง
ค่ะ
เสียใจตรงนี้แหละครับว่าบางครั้งเราอธิบายตรงนี้ไปว่าผมเนี่ยไม่ได้อยาก ผมไม่มีปัญหาในการถูกย้ายแต่มันมีความจำเป็นจริงๆครับท
ต้อี่ง
ผมจะต้องอยู่ต่อเพื่อให้มันแล้วเสร็จก่อน
อ๋อสารงานต่อตอนนั้นมันกำลังเป็นช่วงสารงานต่อ
นี่คือ เพราะลองนึกดูนะครับว่าคดีความเนี่ยมัน300เกือบ400คดีแค่วันธรรมดาใน1 ปีเนี่ยถ้าผมต้องขึ้นศาลทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่พอ
เป็น
เพราะตัดเสาร์อาทิตย์ออกไปนี่ก็ไม่พอแล้วล่ะ
ค่ะ
นั้นถ้าผมต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วผมต้องเดินทางมาขึ้นศาลเนี่ย ก็
ค่ะ
มีแต่พักมันเสียประโยชน์แก่ประเทศชาติมากกว่า
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะช่วงที่อยู่ถูกย้ายออกมาแล้วคดีความอะไรต่างๆมันเป็นยังไงคะจนถึงวันนี้ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วมันไม่หมดทุกความครับคือตัวผมเองเนี่ยก็ต้องฝืนนะฮะหมายว่าต้องเดินทางมาขึ้นได้ศาล
ยอมเหนื่อยยอมเหนื่อยใช่ไหมคะอืม
ก็ต้องนะครับเพราะไม่มาก็ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีความผิดเพราะเราเที่ยวหมายเราหนีหมายไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเป็นข้าราชการด้วยเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องดิ้นรนมาให้ได้
ค่ะ
นี่คือความยากลำบากที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง
คุณประวัติศาสตร์งั้นถามก่อนที่จะถูกคำสั่งโยกย้ายตอนนั้นมีสัญญาณมีอะไรมาเตือนมาบอกเราให้รู้ไหมก่อนหรือมา ส่งสัญญาณอะไรกับเราไหมคะ
ต้องเรียนตรงๆครับว่าไม่มีจริงๆแต่มันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับเรื่องของการทำงานมันตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วมันอาจจะไปขัดอะไรความรู้สึกใครอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบได้เพราะมีหลายเรื่องมาก
ค่ะ
เพราะว่าทั้งเรื่อง
อืม
มันมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะฮะเรื่องของการเชื่อมต่อผืนป่าการก่อสร้างเขื่อนเรื่องอะไรเงี้ยคือบางครั้งการทำปฏิบัติการของข้าราชการคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
มันอาจจะไปขวางความรู้สึกความต้องการอะไรของใคร
อืม
ซึ่งผมก็ไม่ทราบได้จริงๆดังนั้นมันก็เหมือนตัดมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
ครับ ครับ ครับถ้าฉะนั้นถามคุณประวัติศาสตร์อย่างนี้ในเขตอุทยานทับลานนอกเหนือจากเรื่องลักลอบตัดไม้พยูง นอกเหนือจากเรื่องการที่จะต้องขับไล่ผู้ที่มาบุกรุกสร้างรีสอร์ทหรืออะไรก็แล้วแต่ยังมีประเด็นยังมีปมปัญหาร้อนๆที่ซุกซ่อนอยู่อะไรอีกบ้างครับ นอกเหนือจากสองเรื่องนี้
อืม
จริงๆแล้วงานที่อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยมันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับว่าเราคือมรดกโลกนะครับ
ครับ
เราจะต้องเชื่อมผืนป่านำเสือโคร่งกลับไปยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เราจะต้อง คือมันเป็นงานที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นมันก็มี จังหวะหลายอย่างที่เราจะต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องการครอบครองที่ดินเนี่ยใครๆรู้ครับว่าที่ทับลานเนี่ยกำลังเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาชาวบ้านที่อยู่ใน ชาติ
ครับ
คำว่าชาวบ้านเนี่ยคิดให้ดีนะครับชาวบ้านเนี่ยมากกว่า หลัก 30,000 คนนะครับที่อยู่ข้างใน แต่ครั้งเนี่ยพอเรา อย่างที่เขาตีความนะครับว่าเอ๊ะมีผู้ถูกดำเนินคดี300 400 คน400 คดีเนี่ยบางคนเราก็คิดว่าจะแก้ยังไงบางครั้งไม่ถูกใจเพราะอะไรไงเพราะ 300-400 คดีเนี่ยเขาเป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมเป็นคนที่มาจากที่อื่นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็อาจเรื่องพวกนี้แหละที่คิดว่าบางคนเอ้ย หัวหน้าคนนี้ไม่ตอบสนองเท่าที่ควรเปล่าอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นได้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม ผลประโยชน์
ใครอยู่ตรงนี้มันต้องยืนระยะให้ดีๆเพราะ
อ่า
บางครั้งและหลายครั้งต้องไปแตะโรงแรมต้องไปแตะรีสอร์ทของผู้หลักผู้ใหญ่พูดกันตรงๆ
ขัด อืมมีเรื่อง
ก็ต้องยืนระยะกันให้ดีๆว่างั้นนะเถอะ
ถ้ามี ครับมีสิทธิ์ไปได้แต่จริงๆแล้วผมใช้หลักการนะผมพูดคุยได้กับทุกคนฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เจ้าของโรงแรมรีสอร์ทหรือชาวบ้านธรรมดาเนี่ยทุกคนรู้หลักการของผมดีว่าผมต้องการปัญหาให้คนแบบนี้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเขาเท่านั้นเองนะฮะแต่เขาอยากจะ
อืม
ได้ซึ่งเราอาจจะบอกว่าคุณเอาไปไม่ได้นะเพราะมันเป็นของคนรวมแต่ว่าคุณสามารถที่จะติดต่อยังไงยังไงอะไรเงี้ยนะครับบางทีก็ อาจจะไปขัดใจคนที่
อืม
เขาเป็นเบื้องหลังเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่ะกระทบกับผลประโยชน์บางกลุ่ม
ตรงทับลานเนี่ยมันครอบคลุมถึงพื้นที่ที่เรียกว่าวังน้ำเขียวด้วยหรือเปล่าฮะ
แน่นอนฮะนั่นคือปัญหาหลัก
อ๋อไฮไลท์เลย
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
งั้นนึกออกแล้วถ้าบอกวังน้ำเขียวด้วย
เอาพูดกันง่ายๆไปแตะเจ้าพ่อวังน้ำเขียวเข้าสิ
ก็ผมไม่ทราบหรอกครับใครเป็นเจ้าพ่อเพราะว่ามันมีเยอะมากตั้ง300กว่า แต่ว่าอย่างที่
โอ้
หลักการของการความยุติธรรมตามกฎหมายหรือถ้าจะอยู่ต่อปัจจุบันกรมอุทยานก็มีกฎหมายใหม่มาให้ท่านได้อยู่ต่อกันแล้วแต่ว่าก็ต้องมีหลักเกณฑ์นะตามมาตรา
ครับ
64
ครับ
ซึ่ง
ครับ
ได้ฮะทุกคน
ครับครับเอ๊ะรีสอร์ทที่ชื่อกามองเต้เนี่ยมันจบแล้วหรือยังฮะมันจบยังไงจบอย่างไรฮะ
เงียบไปเลยเนาะ
ทราบว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสั่งฟ้องของพนักงานอัยการ
อ๋อ
อ๋อพนักงานอัยการสั่งฟ้องโอ้นานหยุด
อ๋อ รู้สึกเจ้าของกามองเต้เขาก็โกรธนะ
ไม่ทราบครับเพราะเราการไม่ว่าเจ้าใหญ่เจ้าเล็กหรือเจ้าไหนๆเราใช้ความถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น
โอเค โอเค
ค่ะทำตามหน้าที่นะคะได้กลับไปสะสางงานต่อนะคะที่อุทยานทับลาน
โอเค แต่เที่ยวนี้คำสั่งเขาให้กลับมาที่เดิมไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนกันยาปีนี้ใช่ไหมฮะ
แค่กันยา ใช่ไหมคะ
ก็เป็นหลักการฮะจริงๆแล้วการออกคำสั่งปฏิบัติงานถึง30 กันยามันหลักที่สามารถทำได้แล้วเพราะอะไรเพราะในระหว่างนี้เขาอาจจะมีการจัด ระเบียบจัดระบบของอัตราตำแหน่ง นึกออกไหมครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิด
โอเค
บางครั้งในการออกคำสั่งว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบบริหารบุคคลเนี่ยมันก็ไงก็มั่วไปเรื่อยๆอะฮะ
อ๋อกระทบกับการแต่งตั้งยกย้ายในฤดูกาลอ่ะ
โอเค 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 เอาละครับกราบขอบพระคุณมากและขอเป็นกำลังใจให้คุณประวัติศาสตร์โอเค
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับต้องขอบพระคุณทุกท่านครับที่ให้กำลังใจ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณประวัติศาสตร์นะคะจันเทพค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลาน
เด้งหัวหน้าอุทยานทับลานก็จะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะ
ใช่ตอนนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
เข้ามารับตำแหน่ง ถ้าจำไม่ผิดกุมภา65
ค่ะ หมายถึงอธิบดีรัชดา
เข้ามาไม่กี่วันอธิบดีรัชดาก็เด้งรายวัน
ประวัติศาสตร์คือรายแรกๆหรือเปล่าที่ถูกสั่งเด้งออกจากพื้นที่อุทยานทับลาน